อะไรที่เป็นตัวบอกว่านี่คือความล่มสลายที่เกิดขึ้นคืออันแรกเลยเนี่ยนะครับเราอยากเห็นยุคนี้เนี่ยเราอยากเห็นคุณอน,นุทีนนั่งในวอลลุ่มไหมแล้วมีจอคอมพิวเตอร์มีเรดารมีโน,โน่นนี่นั่นมีจุดขึ้นมาแล้วมีนักเทคนิคนะครับนักเทคนิคก็คืออย่างเช่นมือดีที่สุดของกรมชนของสํานักงานทรัพยากรน้าใช่ไหมครับของใครต่อใครที่เป็นคนเก่ง<ม>ที่เป็นฝ่ายราชการ ใช่ไหมครอธิบายข้อมูลแล้วเสร็จแล้วเราก็อยากให้ในายกของเราเนี่ยอะไรที่เป็นปัญหาที่กรมอุตุว่าอย่างวันนี้ว่าอย่างแล้วคุณอนุทินก็ใช้ความเป็นผู้นําบัญชาการสั่งการมาเอาแบบนี้และพร้อมรับผิดชอบสิ่งที่บัญชาการไปขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากได้ท่านรัฐมนตรีที่ดูกรมชนประทานคือคุณธรรมนัทเนี่ยอาจจะต้องนั่งอย่างนี้เหมือนกันรหรืออย่างน้อยก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่บัญชาการเรื่องของการสูบน้ําเรื่องของการที่จะ เฮ้ยเราจะเจาะช่องไหนให้น้ําออกอย่างเช่นตรงถนนลบบุรีรามเมศที่มันกั้นอยู่อย่างเงี้ยนี่คือภาพที่ถ้าเราเห็นเราน่าจะน่าจะดีนะครับแล้วคนก็ไม่ทราบเลยว่าจริงๆแล้วรองนายกที่ดูบูรณาการด้านน้าทั้งหมดเนี่ยก็คือคุณโสพลสลัมนะครับต้องดูเป็นประธานประธานกนชคือกรรมการน้ําแห่งชาติเนี่ยน่าจะมีบทบาทในการประชุมกรรมการน้ําชาติตั้งแต่ตอนที่ไอความกดอากาศสูงนี่มันจะเข้ามาเพราะว่า ทุกเพจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เตือนกันมาตั้งแต่ไม่ต่ำกว่า8วัน10วันทุกคนทุกคนเตือนหมดยกเว้นกรมอุตุเตือนแบบธรรมดานะครับนักวิชาการด้านนี้แทบทุกคนตกใจหมดเลยเห็นเห็นร่องพับโผลอากาศนี้เข้ามาเนี่ยค่ะเดการวอุ่มันต้องตั้งแล้วนะครับห <c oughs> รือว่ายังน้อยเนี่ยอไม่ถือว่าไม่รู้เนี่ยก็จะต้องวันที่น้ําฝนมาตกที่นครศรีธรรมราชเนี่ย <c oughs> ต้องรู้แล้วว่าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูวินดี้เนี่ย เราจะเห็นฝนละลอกแบบนี้เข้ามาที่หัดใหญ่เข้ามาที่สงขลาหัดใหญ่แล้วมันก็มีโอกาสแน่ๆที่คลองรอหนึ่งจะระบายน้ําไม่ทันก็ต้องตั้งอบพยพไม่อพยพยังไม่ต้องไปตื่นตนหนกหรอกแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องต้องเตรียมความพร้อมต้องดึงคนที่มีความรู้ในแต่ละหน่วยงานเนี่ยมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คุณสุพลสลัมเนี่ยต้องนั่งหัวโตะอธิบายเพื่อที่จะมีหน้าที่ที่จะต้องทําให ทุกหน่วยงานเนี่ยทำงานร่วมกันให้ได้มือปฏิบัติก็ต้องเป็นคุณธรรมนัตเพราะว่าดูแลกลุ่มชนที่สําคัญก็คือคนที่ดูแลสอทาน,นาชอ,อย่างเช่นแล้วมันตรีว่าการกระทรวงอ่าสํานักนายกอย่างเช่นไถ่ซ้ำไหมฮะคุณพลดอนปริศนานันทกุลนะคนหนุ่มฝีม,มือดีใช้งานท่านหรือเปล่าแทานแบบอไรครับท่านเล่นโซเชียลมีเดียเป็นเข้าถึงคนรุ่นใหม่เข้าถึงกระบวนการที่มันไม่ไม่เชออยอ่ะพูดจตรงๆก็ต้องให้คนคนประเภทเนี้ย นะครับแล้วมีประสบการณ์ในการจัดการน้ำท่วมที่อ่างทองนะครับเอามาใช้งานนี่นี่คือนี่คือเรื่องของหน้างานแต่เรื่องที่ความร่มสลายเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่อยากตำหนิอะไรเพราะวันนี้ไม่ใช่เวลาที่ต้องวันนี้ต้องให้กำลังใจทุกคนที่ต้องทำแต่ก่อนหน้านี้นะครับคนที่ถ้าจะถือว่าพูดไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องทุกคนทำอะไรได้ทำไปเถอะไม่เป็นไรนะครับช่วยชีวิตคนให้มากที่สุด แล้วก็พรุ่งนี้น้ํามันจะเริ่มลดเยอะพรุ่งนี้เป็นโอกาสที่จะพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปช่วยคนวันนี้ไม่เกี่ยวกับการจัดการน้ําแล้วพรุ่งนี้เป็นเรื่องของของการช่วยการช่วยเหลือไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับวิชาการน้ําแล้วนะครับเป็นวิชาการช่วยชีวิตคนค่ะเป็นเรื่องของการจัดการภัยพิบัติการจัดลําดับในการอพยพแล้วใช่อันนี้ผมไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราไปป้องกันอะไรได้เพราะว่าปริมาณฝนขนาดนี้ มันไม่สามารถที่จะไปหยุดมันได้ห้ามมันได้ <Ừ. S 2> มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจหน้าง,งานว่าจะต้องทํำยังไงให้ให้ช่วยคนให้ได้มากที่สุดค่ะทีนี้อยากจะช่วยคนละค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ชีปกู้ภัยก็เข้าไปแล้วเอาเรือเข้าไปด้วยคือถ้าตั้งบอลุมแต่แรกทหารจะต้องพรุ่งใช่ไหมฮะอุปกรณ์ทั้งหมดของกองทัพเรือกองทัพบ,บกเนี่ยจะต้อง จะต้องถูกนําไปใช้ตอนนี้ยังไม่มีการกลางในการบอกให้กู้ภัยไปตรงไหนตรงนั้นตรงนี้ลำดับหนึ่งตั้งสามเขาได้ข่าวว่าตั้งผบสสแล้วค่ะนะครับซึ่งเมื่อให้เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เออแล้วคุณธรรมนัสอยู่ตรงไหนก็ไม่เป็นไรค่ะที่ผ่านมาเรามีบทเรียนมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ําท่วมแม่สายจังหวัดเชียงรายหรือว่าดินถล่มที่เขาหน้าเกิดจังหวัดภูเก็ตรัฐบาลไม่มีบทเรียนเลยเหรอคะทำไมมาเจอกับเหตุการณ์ซ้ารอยแบบไม่มีมือดีมากกว่า คือตัวรัฐบาลเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนคนแต่ปกติราชการไม่ได้เปลี่ยนจะต้องมีนักวิชาการจะต้องมีคนที่เป็นมืออาชีพอยู่ที่สํงงานักงานทรัพย์น้าแห่งชาติอยู่ที่กรมชนประทานแต่วันนี้เราไม่เห็นบทบาทเขาใช่ไหมเขาหายไปไหนเขาเขาไม่ได้ตั้งใจหายไปนะแต่ว่าเราอาจจะที่บอกว่าระบบมันล่มสลายเนี่ยก็คือว่าเชื่อไหมวันนี้เลขาธิการสทนชเนี่ยว่างว่างในทางพื้นตินัยค่ะ ที่ต้องดูแลเรื่องภัยพิบัตินี้โดยตรงเป็นนักเทคนิคที่ข้อมูลทั้งหมดต้องอยู่ที่สทนชสํานักงานอยู่ตรงนี้เองนะครับตรงนั้นต้องมีวอร่มปรากฏว่าวันนี้ผมก็ไปมีประชุมอะไรแลวกน้อยที่นั่นก็ไม่มีอะไรอาจารย์ว่ามันมีช่องว่างอะไรหรือเปล่าระหว่างกตัวมือดีมที่รู้ข้อมูลแม้แต่ตัวเลขาธิการเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากสภาพัฒน์ได้4เดือนก็ย้ายเขากลับไปแล้วตอนนี้เป็นศูนย์อากาศเขายังรักษาการอยู่แต่เขาทําอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าไปย้ายเขาออกแล้วก็ คนที่จะเข้ามาใหม่ก็ยังเข้ามาไม่ได้เพราะยังรอ,อกระบวนการอะไรอยู่สักอย่างก็มไม่มาคิดดูกระบวนการแบบเนี้ยซึ่งจะโทษว่าหาดใหญ่ไม่มีใครคาดคิดก็เขาไม่ได้เพราะว่าระหว่างเนี้ยบ้านผมเองที่ยุทธยาก็ประสบปัญหา<ะ>น้ําท่วมตอนนี้ยังไม่ลดเลยเราไม่มีคนบริหารเรื่องนี้มันต้องตั้งสามสี่ 3, เดือนสองสมเดือนแล้วนะที่มีข่าวย้ายไปย้ายมาเนี่ยที่ระบบมันล่มสลายเนี่ยเพราะว่าตัวการเมืองเองไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้สนใจแต่ว่า จะต้องนึกถึงโครงการนึกถึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างผมย้อนกลับไปอยุธยาที่ที่ผมยังท่วมอยู่เลยที่บ้านเนี่ยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเอาเงินเยียวยาออามาทําโครงการให้มันไม่ท่วมเลยมันจะใช้เงินอะไรเ็าพูดกันแต่เรื่องแบบเนี้ยถ้ามีเขื่อนเพิ่มขึ้นถ้ามีคลองเพิ่มขึ้นมันจะไม่เกิดภัยไม,ไม่จริงคือหัดใหญ่เนี่ยนะคะรับเกิดภัยพิบัติเมื่อปีสี่สามแล้วก็มาทําคลองระบายน้ําร้อหนึ่ง ซึ่งก็ทําหน้าที่มาได้ตั้ง20กว่าปีแต่วันนี้ให้มีคลองรอหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าวันนี้ไอ้ร่องความกดอากาศเนี้ยมันทําให้ฝนตกเกินสถิติโลกไปแล้วมันเกินการคํานวณของของคนที่ออกแบบคลองรอหนึ่งแล้วซึ่งไม่เป็นไรไม่ได้มีใครผิดแต่ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าทําไมเราไม่มีใครสักคนที่เอกใจว่าเฮ้ยมันจะเกิดภยัยพิบัตินี้ขนาดมีเพจเพจตึงเขารายงานเนี้ย เพจของรัฐบาลที่แอนตี้เฟกนิวยังเอาเข้ามาบอกว่าน,นี้เป็นเพจปลอมอย่างเงี้ยซึ่งกรมอุตุก็ยังใช้แบบการสื่อสารแบบกรมอุตุว่าเนื่องจอากมีร่องนี้จะมีฝนหนักที่จังหวัดนี้นี่นี่นีม,มันไม่มีเอ็กซ์ตร้ามาสมกับสัญญาณที่เราดูวินดี้เราก็เห็นแล้วไม่รู้ว่าคาดการว่าในอนาคตเนี่ยมันกําลังจะเกิด,ดอะไร,ระที่น่ากงังวลมันไม่มีบืออาชีพในในสทนชในสํานักงานน้าในกรมชลหรือในกรมอุตุ ที่มี power พอที่จะต้องเฮ้ยคุณอนุทินอันนี้เรื่องใหญ่มากมันมันต้องมีมันต้องมีคนที่เก่งพอคือไม่ต้องตื่นตะกตกใจเตือนให้เศรษฐกิจล่มก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าคุณต้องตั้งความพร้อมถ้าไม่เกิดแล้วไปเงียบๆไปซะถ้าเกิดพรึบอย่างเงี้ยนี่คือความที่ผมบอกเป็นล่มสลายไงเพราะเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยไม่มีอันนี้อ้ขั้นตอนก่อนพนนีพอเกิดความชุลมุนวุ่นวายเนี่ย ท่านผู้ว่าสงขลาท่านก็เพิ่งย้ายมาเพราะมันเกิดกระบ,บวนการที่ย้ายสลับในมหาไทยวุ่นวายไปหมดท่านก็ไม่รู้เรื่องรานนี้ตัวอธิบดีเชื่อไหมอธิบดีกลมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยที่จะต้องเป็นแม่ง,งานใหญ่ในงานใหญ่ขนาดเนี้ยก็เพิ่งย้ายมาเปลี่ยนมากี่รอบปีเปลี่ยนกี่รอบมันมีแต่เรื่องของซื้อขายตําแหน่งผลประโยชน์ข่าวนะมไม่ได้ว่าท่านไปอย่างนั้นมามันมีแต่เรื่องแบบเนี้ยใช่ไหมฮะ ที่มีกลมชนประทานเป็นใครยังไม่ทราบเลยอาจารย์มีข่าวเลยจะบอกว่ามันล่มไงหัวหน้าของส่วนราชการที่ที่มีมีความเชี่ยวชาญด้านน้าทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นเป็นคนที่ถูกสับนอาจจะไม่ใช่ตัวจริงหรือว่าไม่ได้เตรียมมาสําหรับรับเหตุการณ์จริงเขาก็มีข้อมูลแบ็กอัพนะจากคนที่เป็นระดับรองก็คือเป็นคนที่น่าจะมีความเชี่ยวชาญด้วยนันไม่รู้ว่ามันมันถูกมันมูกม่ไม่อต่งไหนไม่ไง่ไง่ีม่มันมไม่ไม่เมทีทํางานร่วม่ัม เวทีทางานร่วมกันเวทีเดียวของประเทศนี้คือเวทีที่เรียกว่าคณะกรรมการน้ําแห่งชาติที่มีรองนายกโสพลจารามเป็นประธานก่อนหน้านี้เรามีตั้งแต่สมัยลุงตู่เรามีคุณประวิตรลุงป,ป้อมเป็นประธาน<ฆ>นะต่อจากนั้นมีน้องลุงป้อมก็คือท่านพระชราว่าซึ่งไม่พูดไปจาเลยเป็นประธานค<ฆ>หลังจากนั้นมีใครมาไม,ไม่ไม่มีละเขามีมาเนี้ยคนนี้ไม่ได้ประชุมเลยท,ทั้งทั้งที่น้าท่วมอยุธยาน้ําอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ถูกแบบ คล้ายๆว่าเนี่ยกมอุตุว่างไงนี่ว่างไงเฮ้ยประเมินว่างไงแล้วก็ต้องมีคนที่มีความรู้อะเอางี้งั้นเตรียมพร้อมไว้ก่อนอะไรแบบนี้เผื่อไว้ คล้ายๆกับมันไม่สสไมีมันไม่ได้อยู่เรื่องนี้หรือเปล่าใช่กร,รมอุตุปีนี้ก็ก็ไม่ได้พัฒนาการเตือนภัยไปเลยนะครับอาจารย์ค่ะคือถ้า,ถ,าถ้ามองในในวันที่เกิดเหตุการณ์แรกๆที่หาดใหญ่เนี่ยที่จริงเราเห็นนะว่านายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปเนาะสองวันสองครั้งเลยนะคะคือมันน่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนได้แล้วนะกับการที่ลงไปคุณธรรมนัทก็ลงไปในพื้นที่แล้วถามว่าจากนั้นเนี่ยสี่วัน<ม>จะมีการ<ม>ตั้งศูนย์ส่วนน้าผมไม่ได้โทษเลยเพราะว่าโอ้สี่วันตั้งศูนย์ส่วนน้าไม่ได้ครับ คือไม่ได้โทษเลยที่คุณธรรมนัทไปไปวิ่งอยู่ที่ท้ายรถปิกอัพอ่ะดีคือเป็นจิตใจที่แบบนี้คุณจะที่ลงไปทันทีเลยเนี่ยอันนี้ต้องชื่นชมแต่หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องเรียกมืออาชีพที่มีความรู้ความสามารถอย่างเช่นคนที่ที่มีออ t ทอริตี้หรือมีหน้าที่โดยตรงก็คือสัพน้ำแห่งชาติแล้วก็เอามาเข้าห้องที่มีคอมพิวเตอร์เยอะ แล้ว่าให้เขารายงานมาแล้วท่านห้ามเป็นวัดท่านห้ามเปียกท่านห้ามตอกออกไปตากฝนอีกเพราะเราต้องการเสียงกับการบัญชาการของท่านมากกว่ามากกว่าที่ตั้งลงสนามลงสนามให้เห็นปัญหาดีโทรมาสั่งทันทีบินกลับมาแล้ววอลลุ่มอยู่ที่กรุงเทพคือกําลังจะบอกว่าก็ลงไปขนาดนั้นแล้วแต่ว่าหน่วยงานที่ซัพพอร์ตข้อมูลอ่ะยังยังไม่ได้กระตุกเตือนทอให้ที่ลงไปในวินดี้ยังบอกเลยว่าฝนฝนจะมาอีกเรื่อยๆมาปกเป็นละลอกไม่หยุดจะหยุดวันนี้ คนที่อยู่ในวงการที่เตือนภัยพิบัติอย่างผมเนี่ยเราเตือนกันมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วแล้วพอมันเกิดก็แต่ว่าไม่มีใครคิดว่ามันจะหนักขนาดนี้เหมือนกันแต่พอมันเกิดฝนทำลายสถิติที่นครเนี่ยค่ะมันต้องมีใครสักคนที่เป็นข้าราชการที่ท่านนายกต้องฟังหรือคุณโสพลต้องมาถามหรือคุณธรรมนัต้องถามหรือคุณพลดอนต้องถาม จุดบอดอื่นๆมันมีไหมคะอาจารย์เพราะว่าคือที่มันล่มสลายเพราะว่าบุคลากรเหล่านี้ในภาครัฐเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ยังมีอยู่ในระดับที่ต้องตัดสินใจหรือเปล่าเลยตัดสินใจก็คือพวกผู้อำนวยการระดับ49ที่เป็นผู้อำนวยการสํานักต่างๆที่เกี่ยวข้องที่สําคัญคือกรมอุตุนะฮะต้องต้องจัดการแล้วก็กรมชนประทานแล้วก็กรมไอสํานักงานทรัพยากรน้ําแห่งชาติ กรมทรัพยากรน้ำก็มีบุคลากรแต่ไม่อยู่ในเวทีที่เล่นกรมทรัพยากรธรณีซึ่งต้องดูเรื่องดินถลม่มก็ไม่มีเวทีที่จะต้องที่มาทํางานร่วมกันแบบนี้ยังไม่ต้องพูดถึงภาคเอกชนหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่มีองค์ความรู้ไม่ใช่ผมเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะแต่ว่าอย่างคนที่คนที่เฝ้าระวังมันไม่มีใครมาถามในเด็ที่บอกว่าระบบมันล่มสลายเพราะมันไม่มีพื้นที่ที่จะมาจัดการแล้วก็ยังมาทําเหมือนเดิมอย่างเช่นลงไปโชว์ผัดข้าวอย่างงี้ ซึ่งมันเสียฟอร์มระดับพุ่อนุทินเนี่ยผัดข้าวแป๊บเดียวเองค่ะคุณอนุทินบอกเพามันเสียฟอร์มมันเสียมากกว่าได้ไงแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรจะผัดก็ผัดไปแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือบอลล่มบอลล่มที่เป็นไฮเทคทันสมัยและมีการสื่อสารที่ชัดเจนอย่างวันนี้เมื่อกี้ให้โฆษกมาพูดอะไรก็มันไม่ว้าวอะ่ะ<ม>พอมันไม่ว้าวประชาชนก็ไม่เชื่อมั่นแล้วคนคนที่เขาไม่ได้น้าท่วมมาตั้งยี่สิกว่าปีเขาก็ตื่นตระหนก ตอนนี้อยู่ดีๆผู้ว่าก็สั่งอพยพด้วยพาหนะอะไรอะไรแบบนี้มันก็ไม่ชัดเลยไงเพราะที่ไอ้ไอ้ที่ว่าฝนฝนมาเนี่ยไม่มีใครคาดคิดนั่นเรื่องหนึ่งนะ,ะแต่พอมันเกิดท่วมแล้วเนี่ยที่จะเข้าไปมันเข้าไปไม่ได้ไงอย่างคุณการจอมพลังก็ช่วยมาได้เยอะคุณเปิ้ลนาคอนเป็นผู้ประสบภัยเสเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วผู้ว่าสั่งอพยพขนาด ผู้เข้าไปช่วยยังออกมาแทบไม่ได้แล้วจะอ,อพยพได้ยังไงชาวบ้านเขาบอกว่าสั่งอ,อพยพในวันที่อ,อพยพไม่ได้แล้วใช่แล้วก่อนหน้านี้ทําไมเขาถึงไม่อ,อพยพก็เพราะว่าการสื่อสารของของภาครัฐมือแรกคือ,อปอพปอพก็อ้างเลยว่าส่ง s อ s เอสไปแล้วแปดครั้งแต่ในขณะเดียวกันผู้บริหารท้องถิ่นยังทําคลิปออกมาว่า,า,ม,ามีเครื่องสูบน้ําได้นความเป็นเอกภาพของข้อมูลข่าวสารมันไม่เกิดเท่านี้ คนที่จะต้องสมมุติว่า,าไม่ต้องถึงระดับท่านนายกหรอกท่านผู้ว่าเนี่ยที่ท่านอบรมมากว่าจะเป็นผู้ว่าได้ท่านต้องรู้เรื่องนี้แล้วท่านต้องออกมาตัดสินใจแล้วการที่ไกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาจะทํางานได้เนี่ยมันต้องอยู่บนคําสั่งของผู้ว่าค่ะดังนั้นเนี่ยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจุดอ่อนของเขาก็คือเขาจะไม่ยอมบอกว่ามีภัยพิบัติจนกว่าจนกว่าจะเกิดระเบิดขึ้นจนกว่าน้ําจะมานี่คือกฎหมายกับ ประเพณีปฏิบัติเขาเลยเพราะเขาป้องกันตัวเองสุดดิศค่ะอาจารย์รวันนี้เราเดินมาถึงพรกฉุกเฉินแล้วนะในพื้นที่ของสงขลามันถามว่าเครื่องมือนี้มันจะช่วยได้ไหมไม่รู้แหละอะไรก็ได้วันนี้ทําไปเถอะแต่ถ้าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยผมจําไม่ได้แล้วมาตราย,ยิบสามหรือมาตราย,ยิบสี่เนี่ยในพรบน้าําแห่งชาติปีหกหนึ่งเนี่ยถ้านายกประกาศพื้นที่ฉุกเฉินภัยพิบัติทั้งอุโทกภัยเลยแล้วสามารถที่จะรวบรวม ทุกสิ่งอย่างตามพรบเนี้สั่งการได้เลยโดยม <Ừ. S 2> ีนาะยกเป็นเป็นซิงเกิลคอมมานด์ซึ่งก็ไม่เคยใช้นะเพราะว่าพรบรเพิ่งออกมาปี6กหนึ่งซึ่งมันจะตรงกับปัญหามากกว่าที่จะไปใช้ไอ้ฉุกเฉินอะไรอย่างที่ว่าค่ะอาจารย์การเมืองการแบ่งพื้นที่เตรียมหาเสียงเลือกตั้งการยกย้ายตำแหน่งเกี่ยวทั้งหมดมันมันมันค่อยๆถ้าไม่มีหาดใหญ่เราก็จะไม่เห็นชัดไงพอมาเห็นปุ๊บเนี่ยมันเห็นเลยว่า ทุกทุกอย่างที่บอกอย่างอธิบดีปอพอผู้ไม่มีความชํนานาญเพราะเปลี่ยนบ่อยใช่ไหมผู้ว่าไม่รู้จักพื้นที่นะมันก็คือมันเป็นความโชคร้ายอย่างยิ่งไงที่ที่มันมีแต่ว่าอย่าลืมนะว่าผมเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยที่ยุธยาผมน้ําแห้งไปได้รอบหนึ่ง <ขอ S 2> แล้ว<ช>ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีลานินยามาแล้วมีพายุคามแมกกี้ตั้งแต่บัวลอยแล้วก็ไม่คาดคิดกลายเป็นว่าผมเนี่ยต้องประสบภัยอีกครั้งหนึ่งทั้งทั้งที่เริ่มไปเก็บบ้านแล้วเนี่ย แล้วนักวิชาการเขารู้กันทั้งนั้นนะครับว่าถ้าเกิดลานินย่าเขาเรียกลานินยามันแรงระยะป,ปลายปีจะแรงแต่ไม่เห็นผลไงแต่เห็นผลที่เข้ามาที่คาวแมก,กีเนี่ยเฮ้ยนี่เรื่องใหญ่นะแล้วคิวต่อไปคือภาคใต้แล้วการที่มีความกดความกดอากาศสูงที่เป็นชั้นความกดอากาศสูงแล้วเราหนาวที่กรุงเทพเนี่ยแรงขนาดนี้ไล่ลงมาอยู่ในลานินยญาเนี่ยไอ้เนี่ยเป็นสิ่งบอกเหตุสําหรับที่ต้องเฝ้าระวังภาคใต้คราวน,นี้ไอ้คำว่าเฝ้าระวังเฝ้าระวังยังไงอะ ก็ในเมื่อผู้บริหารท้องถิ่นบอกว่าบอกว่าเตรียมพร้อมแล้วแต่มันก็ต้องมีคนคนอื่นที่แบบไม่เฝ้าระว,วังอ่ะมันทั้งนี้มันพอเป็นงิบต้องเตรียมแผนเผชิญเหตุถ้าจะไม่อพยพอ่อยู่ในเลเวลไม่อบพยพก็ไม่อพยพแต่ต้องวิกเวบบอกว่าวันนี้มาม่ามีไหมแก๊สเต็มไหม รับตรงไหนอาหารน้ำขนมปังกรอบน้ําต้องมีพอ,อยารักษาโรคชาร์จแบตให้เต็มแบตสํารองเต็ม3ตัวย้ายจุดไปตรงไหนได้ใช่ใชแสไฟฉายต้องมีเทียนจุดสองสว่างอ,อ,อันนี้พวกนี้คือเตรียมไว้ก่อนท่วมไม่ท่วมไม่รู้ต้องประกาศให้ให้ทุกคนเตรียมถ้าเขาไม่เตรียมค่อยว่ากันสิ่งที่อาจารย์พูดมาเราไม่ได้เห็นในนร้ท่วมใหญ่ครั้งนี้เลยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบ รุนแรงแบบนี้นะคะไม่อยากใช้เามันเป็นบทเรียนเลยอาจารย์มันเป็นป็นเป็นบทเรียนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าอย่าลืมว่ารานิย่าเนี้ยมันยาวไปถึงคุมพาแล้วตอนนี้มันต้องโฟกัสที่ภาคใต้ว่าจะมีอะไรแบบนี้ที่ไหนอีกพร้อมจะเกิดแบบนี้ขึ้นอีกทุกอาทิตย์ที่ภาคใต้อาจจะไม่รุนแรงเท่านี้แต่พร้อมจะเกิดก็ต้องตั้งหลักให้ดีว่าจะใช้มาตราย3 2สาอะไรของพรบน้ำผมจำไม่ได้หรือยังหรือจะไปปรับปรุงการทำงานของ ปอพอว่าทํายังไงจะพอเห็นสัญญาณปุ๊บคุณต้องประกาศภายัยพิบัติก่อนเพราะการประกาศภายัยพิบัติก็คือการสามารถเอาเงินของจังหวัดเนี่ยเอามาทําอะไรก็เถียงที่ผมบอกได้เนี่ยเอามาป้องกันและบรรเทาได้ถ้าไม่ประกาศรอให้ภยัยพิบัติมามันไม่ทันแล้วกลไกมันอยู่ที่ท่านผู้ว่าก็อันนี้นก็ต้องเป็นบทเรียนสําหรับ ที่จะเกิดขึ้นมันไม่เกิดขึ้นครั้งเดียวหรอกครับปีหน้า69ทั้งปีก็จะมีอีกนี่เป็นสิ่งที่แต่อันนี้ยังไม่จบนะเพราะลานินญาณี้อยู่ถึงกุมภาะนี่เป็นสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้แล้วก็เพื่อการบริหารจัดการที่ดีขึ้นในวันข้างหน้าเราคาดหวังแบบนั้นนะคะแต่ว่า,าร,ระบบะกับบุคลากรมันล่มไปแล้วไงมันมัน คลอนเต็มทีแล้วตรงนั้นก็คิดว่ารัฐบาลก็น่าจะได้รับรู้รับทราบเนาะเพราะว่ามีคนว<ม>ิพากษ์วิจารณ์ผมกังวล <น S 1> มามจะไม่รู้ค่ะเดี๋ยววันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ออมากๆนะคะที่มาร่วมรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ,คะ